การแก้ไขหนี้ค้างชำระควรดำเนินการก่อนที่สหกรณ์จะใช้มาตรการฟ้องร้องหรือบังคับคดี มีแนวทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง ติดต่อฝ่ายกฎหมายและเร่งรัดหนี้สินโดยเร็ว เมื่อเริ่มมีปัญหาในการชำระหนี้ ไม่ควรหลีกเลี่ยงการติดต่อ ยิ่งแจ้งเร็วยิ่งมีทางเลือกในการแก้ไขปัญหามากขึ้น สอง ขอผ่อนผันการชำระหนี้ ทำหนังสือขอผ่อนผันตามระยะเวลาที่เหมาะสม สหกรณ์อาจพิจารณาเลื่อนกำหนดการชำระหรือชำระเป็นงวดเล็กลง สาม ขอปรับปรุงหรือปรับโครงสร้างหนี้ ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในสัญญา เช่น ขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ ลดค่างวดต่อเดือน รวมยอดหนี้เดิมเข้ากับหนี้ใหม่ เพื่อให้ชำระได้ต่อเนื่อง สี่ การประนอมหนี้ เจรจาระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์เพื่อหาข้อยุติร่วมกัน อาจกำหนดการชำระหนี้แบบใหม่ที่สมาชิกสามารถทำได้จริง ห้า ขอใช้หลักประกันอื่นทดแทน หากผู้ค้ำประกันมีปัญหา สมาชิกอาจนำหลักทรัพย์อื่นมาใช้แทน เพื่อให้สหกรณ์มั่นใจ การเจรจาและแก้ไขปัญหาหนี้กับสหกรณ์ควรทำก่อนเข้าสู่กระบวนการศาล หากปล่อยเข้าสู่กระบวนการการฟ้องร้อง จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น เช่นค่าธรรมเนียมศาล และอาจถูกบังคับคดีได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ